สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมสร้างมั่ง ก็ตอนนี้มาอยู่ในบริเวณห้องที่เรียกว่าอ่า ห้อง คอมนะครับห้องคอมของเรือแก๊สนะฮะเรือบรรทุกแก๊ส แอล พี จี ก็ยังอยู่บนเรือแก๊สนะครับผมเรือบรรทุกแก๊สเนาะนะเป็นเรือสินค้าอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้านะครับมอบหมายภารกิจมาเนาะให้ทำการ overhaul นะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับแก๊ส <laughs> ก็เป็นพื้นที่อันตรายนะครับเป็นห้องอับอากาศด้วยนะฮะก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็มีขั้นตอนความปลอดภัยเยอะแยะมากมายนะครับกว่าจะ มาปฏิบัติงานได้เนาะตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปฏิบัติงานแล้วนะฮะเพื่อนๆพนักงานก็ไปพักเที่ยงกันเหลือผมสร้างมั่งนะฮะมาอัดคลิปอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับคอมเพรสเซอร์นะฮะแก๊สนะฮะหน้าตาเป็นยังไง อ่าในส่วนนี้เขาเรียกว่าห้องคอมนะครับห้องคอม ห้องถัดไป หลังผนังนั้นเขาเรียกว่า ห้องมอเตอร์นะครับผมเพราะว่าเขาจะแยกสองส่วนเนาะส่วนของเครื่องจักรนะกับส่วนของอุปกรณ์ต้นกำลังนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมนะพัดลมเขาเรียกว่าพัดลมระบายอากาศนะฮะก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้งก็ต้องมีการเปิดพัดลมนะระบายอากาศเนาะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าดูดนะครับเป่านะฮะแก๊สพิษแก๊สไวไฟต่างๆออกเนาะอันนี้ก็เคลียร์นะครับวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าปลอดภัยแล้วก็ทำงานก็เสร็จสิ้นแล้วล่ะเหลือแต่ขนของกลับนะฮะเนี่ยฮะหน้าตานะครับหน้าตาของลิ้นคอมเนาะ overhaul เฉพาะลิ้นนะครับส่วนที่เป็นลิ้นเนาะลิ้นคอม คอมนะฮะในความหมายเราก็รู้ๆกันโดยทั่วไปนะครับคอมนั่นก็คือการอัดนะฮะการอัดแต่เจ้าตัวนี้มีหน้าที่อัดนะฮะอัดแก๊สนะครับ ให้ เปลี่ยนสถานะแก๊สนะครับผมให้เป็นน้ำหรือให้เป็นของเหลวเนาะ เมื่อเป็นของเหลวของน้ำแล้วเนี่ยเขาก็จะผลักดันต่อไปไปที่ ถังนะครับถังบรรจุภายในเรือนั่นเองอันนี้เอาไว้ในการรับสินค้าเข้าเรือเนาะเจ้าตัวนี้คอม เรียกคอม <laughs> เป็นคอมสอง stroke นะฮะสอง stroke เนาะขึ้นก็ได้หนึ่งงานลงมาก็ได้หนึ่งงานนะครับได้งานทั้ง ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าคอมสอง stroke เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วนะเขาเรียกว่าวาล์ว safety เห็นไหมเอ่ย อ่า S ยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนั่นก็หมายความว่า safety valve จะเปิดนะเมื่อแรงดัน อ่ายี่สิบ กิโลเนาะปิดอยู่ที่ สิบแปดนะครับปกติเขาใช้งานเขาจะอยู่ที่ประมาณอ่าสิบเจ็ด สิบแปด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเนาะ ใช้อัดเข้าไปในถังนะฮะเขาเรียก safety valve safety valve เขาก็จะเขาไม่ได้ blow ทิ้งนะเขาจะ blow นะครับอ่าจากอ่า high pressure นะครับไปอยู่ฝั่งอ่าท่อ low ประมาณนั้นนะ เขาจะ blow ไปฝั่งท่อ low pressure เนาะเขาจะไม่ให้ออกนอก อ่าในระบบนะเพราะว่าเป็นแก๊สไวไฟนั่นเอง ทีนี้ในห้องแก๊สเนี่ยเขาก็จะมีเป็น store ด้วยแหละเป็น store ในตัวนะเห็นไหมเอ่ยเครื่องไม้เครื่องมือน็อตนะฮะแล้วก็เคมีที่ใช้ในเรือเนาะ และที่สำคัญเลยนะผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้หลอดไฟนะครับหลอดไฟเห็นไหมเอ่ย เจ้าตัวนี้เขาเรียกหลอดไฟกันกันระเบิดนะหลอดไฟกันระเบิดเจ้าตัวนี้ อ่าชุดโคมไฟชุดนี้นะครับราคา หลายหมื่นนะผมบอกว่าได้เลยว่า สามหมื่น บวกนะฮะชุดนี้โคตรแพงอ่ะโคตรแพง อ่าเป็นมาตรฐานความปลอดภัยเนาะในการใช้ อ่า เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับระบบแสงสว่างในเรือเนาะในพื้นที่อันตรายเนาะก็จะใช้ระบบนี้เขาเรียกว่า อ่าโคมนะโคมไฟ กันระเบิดทำตรงนั้นแหละ <laughs> อ่าผมสามารถถ่ายวิดีโอได้เนาะเพราะว่ามีการเคลียร์ความปลอดภัยแล้ว นะครับปกติการปฏิบัติงานในเรือเนาะในสำหรับผู้ที่ ขณะนะขณะทำสินค้านะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเรือนะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยเขาจะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วข้อปฏิบัติเนาะ อ่าหนึ่งในนั้นนะครับอุปกรณ์สื่อสารเป็นข้อห้ามนะฮะสามารถใช้โทรศัพท์ใช้วิทยุสื่อสารได้เฉพาะในหัวเก๋งนะหรือในส่วนที่พักอาศัยเท่านั้นเนาะ ส่วนการออกมาข้างนอกนะการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมงานก็จะใช้วิทยุนะฮะที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะสำหรับเขาเรียกว่าวิทยุกันระเบิดเท่านั้นเอง แล้วในเรือแก๊สเนี่ยเขาก็จะมีสายดินด้วยนะ เนี่ยตามลายท่อนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยเขาจะมีสายดินเห็นไหม สายดินนะครับเมื่อแก๊สเกิดการเคลื่อนที่ในท่อเหล็กนะฮะมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตเนี่ยฮะเขาจะเป็นท่อแก๊สอ่าท่อแก๊สเนาะนี่ท่อแก๊สอันนี้ สายดินนะต่อสายดินเอาท่อเส้นนี้ต่อเข้าเส้นนี้ <laughs> แล้วก็จะมีสายดินลงกราวนะครับไปกับตัวเรือนั่นเองเนาะเพื่อป้องกันเขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะฮะเมื่อไฟฟ้าสถิตเกิดการอาร์คเกิดขึ้นมันก็จะเกิดประกายไฟ ระเบิดได้บึ้ม <laughs> ก่อนการปฏิบัติงานเนาะนี่สำหรับคนประจำเรือหรือช่างเขาจะมาเปิดเจ้าตัวนี้นะครับเปิด เปิด blower นะฮะเข้ามาอย่างที่ผมอธิบายไว้ในต้นคลิปเนาะเปิด blower ระบายอากาศนะฮะ ระบายอากาศ บางครั้งเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะผมเคยได้ยินพี่ๆเขาเล่าให้ฟัง ก็คือว่าก่อนทำงานเนี่ยเขาจะกดปุ่มสตาร์ทสมมุติว่าเขาจะสตาร์ท ในส่วนที่เรียกว่าคอมคอมเพรสเซอร์แก๊สเนาะเจ้าตัวนี้เขากดปุ่มปึ้งเนี่ย ระบบมันจะไม่ทำงานนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำงานก่อนก็คือพัดลมนะพัดลมเขาจะทำงานก่อนประมาณสิบห้านาทีพอครบสิบห้านาทีปุ๊บระบบ ขับเคลื่อนนะคอมเพรสเซอร์เขาถึงจะทำงานเนาะ <laughs> แต่ทีนี้พอกดปุ่มไปแล้วเนี่ยระบบ พัดลมมันไม่ทำงานนะเราก็ไม่รู้เนาะ พอไปถึงจังหวะคอมทำงานนะครับจังหวะที่สองคือคอมทำงานก็ระเบิดเลยตั้มกระจาย <laughs> อันนั้นก็ ทุกคนไม่เป็นอะไรเนาะเพราะว่า เวลาปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่มา ยืนสะเงาะสะแงะอยู่บริเวณ อันตรายนะครับเขาจะไปอยู่ในห้อง control ห้องควบคุมนู่นแหละเมื่อปลอดภัยแล้วก็ถึงจะออกมานะครับออกมาแล้วก็ลงไปสู่พื้นที่ปฏิบัติงานนั่นเอง หลักความปลอดภัยมันก็มีเยอะแยะมากมายนั่นแหละแล้วแต่ชนิดของเรือแล้วแต่ชนิดของหน้างานอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติงานนั่นแหละที่จะต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้เนาะแล้วก็ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเนาะสำหรับผมแล้วก็ประสบการณ์ก็พอมีเนาะพอมี <laughs> พอคุ้นเคยนะครับแล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับเรือด้วยเนาะเราก็ต้องมีแหละนะระบบความปลอดภัยต่างๆอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องเพียบพร้อมทำนองนั้นแหละ <laughs> เอามาฝากกันฮะหน้าตาของคอมแก๊สนะระบบมันก็มีเยอะแยะมากมายโอ้ยนู่น เอาแค่นี้ละกันเพราะว่าบางคนเห็นเรือแก๊สวิ่งไปวิ่งมาก็บอกโอ้ยอันตรายอันตรายนะ มันก็อันตรายอยู่ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือแก๊สรถบรรทุกแก๊สรถบรรทุกน้ำมันเรือบรรทุกน้ำมันนะครับเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนาะอะไรต่างๆก็อันตรายหมดแหละมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีวิธีนะครับ เขาเรียกว่าปฏิบัติยังไงให้มันปลอดภัยเนาะวิธีจำกัดความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงเนาะ และวิธีเผชิญเหตุนะครับวิธีบริหารจัดการเมื่อเหตุเกิดขึ้นแล้วเราจะทำ อ่าเขาเรียกว่าทำยังไงทำนองนั้นแหละเนาะให้มันสูญเสียน้อยที่สุดให้มันปลอดภัย อ่ามากที่สุดสำหรับตัวเราสำหรับคน ผู้ร่วมงานทำนองนั้นแหละ <laughs> อันนี้ก็เอามาฝากกันเนาะการทำงานบนเรือนะครับโดยเฉพาะเรือที่เป็นบรรทุกเกี่ยวกับวัสดุไวไฟนะครับมันไม่อันตรายอย่างที่คิดเนาะถ้าหากเราปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็เอามาฝากกันเด้อนะครับผมแค่นี้แหละหิวข้าวแล้วด้วยเนี่ย <laughs> ท้องร้องจอกๆเลยนะเที่ยงครึ่งละอ่ะแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไปพักเที่ยงกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อจะได้บ่เหงานะครับผมสร้างมากเนาะแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ